สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวณี คำชนะ ชื่อเล่นชื่อกบค่ะ มีโค้ชแบบดึงเข้ามาให้แบบเล่นกีฬา เพื่อให้มีรายได้ให้ครอบครัวคือแบบเหนื่อยแล้วก็ไม่รู้ว่าเรามาวิ่งทำไมแบบแต่พอเราวิ่งไปสักพักคือเรารู้สึกชอบขึ้นมาเลยอยากให้ทำเราแบบวิ่ง เพราะว่าหารายได้ให้ครอบครัวค่ะ
น้องกบนะครับที่บ้านนี่ฐานะยากจนมาก ผมก็เอาเด็กคนนี้มาเลี้ยงตั้งแต่ป หก ละนะครับก็สอนให้เขาเรื่องเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการวิ่งเขามีเป็นเด็กที่ขยันฝึกฝึกซ้อมนะครับแล้วก็อดทนสถิตินะครับที่เป็นทางเป็นทางการก็คือ งานบุรีรัมย์มาราธอนนะครับเขาลงระยะมินิทำเวลาได้ สามสิบเก้าจุดสองสอง วินาที เป็นอันดับสองเข้าโอเวอร์ออันดับสองของหญิงไทยครับ
ครั้งแรกคือไม่ได้คิดค่ะว่าจะสร้างรายได้ให้เราได้ แต่พอหลังๆมาคือเราวิ่งออกงานบ่อยทุกครั้งค่ะ พอเราติดทุกงานคือเราก็คิดว่าการวิ่งมันทำให้เรามีรายได้เสริม รายได้ครั้งแรกได้ห้าร้อยค่ะ เรารู้สึกแบบดีใจมากที่ได้เงินครั้งแรก
ตอนนี้คืออยากให้เขาติดเยาวชนทีมชาติไทยก่อนน้องกบก็ ถือว่าสถิติมาดีครับเป็นที่สองของประเทศบางรายการแต่บางรายการก็เป็นที่หนึ่งของประเทศครับแต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งก็อยากให้เขา มีธงเล็กๆที่ด้านซ้ายครับบ้าง
มีความฝันว่าอยากติดทีมชาติ เพราะว่าอยากให้มีรายได้ให้ครอบครัว แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ก็หวังลึกๆค่ะ มีวินัยแล้วก็ขยันฝึกซ้อมค่ะ